بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ก็ต้องขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับ ลมหายใจอีกวันหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้เรามีชีวิตต่อไปก็ถือว่า เป็นความโปรดปรานของพระองค์ ที่มอบให้แก่เรา ซึ่งการมีชีวิตของมุสลิมนั้น มีความหมายเป็นอย่างมากเพราะว่าการมีชีวิตนั้นคือเท่ากับอัลลอฮ์ได้ ให้โอกาสของเราที่จะ สร้างสมเสบียงความดีต่างๆที่เราจะได้ ทำไว้เพื่อ ผลประโยชน์ในโลกหน้า ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้อธิบายซูเราะห์อัลบากอเราะห์ถึงอายะห์ที่57วันนี้ก็เราจะ มาทำการอธิบายต่อถึงอายะห์ที่58ถึงอายะห์ที่61โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะอิซกุลนาดคุลูฮาซิลกรยะตะ ฟะกุลูมินฮาฮัยซุชิตุมรอฆะดะวะดคุลุลบาบะสุจญะดะ วะกูลูฮิตตะตุนนัฆฟิรละกุมคอฏอยากุมวะซะนะซีดุลมุฮซินีน فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون قوله تعالى คำดำรัสของอัลเลาะห์ตะอาลาที่ว่า วะอิซกุลนะดะคุลูฮาซิลกรยะ และจงรำลึกขณะที่เรา กล่าวว่าอุดะคุลูฮาซิลกรยะ พวกเจ้าจงเข้าไปสู่เมืองนี้ ความหมายก็คือวัซกุรูยาบะนีอิสราเอลอิซกุลนาอุดะคุลูฮาซิลกรยะ จงรำลึกโอบะนีอิสราเอลขณะที่เราได้กล่าวว่าพวกเจ้าจงเข้าไปสู่เมืองนี้ ซึ่งคำสั่งนี้ถือว่าเป็น คำสั่งที่อัลลอฮ์ได้มีการกำหนดมาแล้วและก็เป็นคำสั่งชะรอีเป็นคำสั่งที่ เป็นบทบัญญัติ บรรดานักวิชาการอิคตะลาฟุลมุฟัสซิรูนะฟีตะยีนฮาซิลกรยะ บรรดา นักอธิบายอัลกุรอานก็มีความเห็นที่แตกต่างออกไปว่าในการเจาะจง คำว่าฮาซิลกรยะหมายถึงเมืองที่ว่านี้ เป็นเมืองที่ไหนกันที่อัลลอฮ์ได้ใช้บันิอิสราเอลได้เข้าไป วัสวาบที่ถูกต้องนั้นอันนันมุรอดบิยาบัยตุลมักดิส ที่ถูกต้องแล้วจุดประสงค์เมืองที่ว่านี้ก็คือบัยตุลมักดิส ลิอันนะมูซากอละละฮุมเนื่องจากท่านนบีมูซาเนี่ยได้กล่าวกับบันิอิสราเอลว่า อุดคุลุนอัรดัลมุกัดดะซะตัลลตีกะตะบัลลอฮุละกุม พวกเจ้าเนี่ยจงเข้าไปสู่ แผ่นดินที่มีความบริสุทธิ์มีความ ศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์ซึ่งอัลลอฮ์ได้กำหนดให้แก่พวกเจ้า วันกรยะฮะฮิยะ อันบะลัดมัสกูน มาคุซันมินันกรจุวยาตะญัม คำว่ากอรยะนั้นก็คือเป็นก็ได้เป็นเมืองที่ผู้คนอาศัยอยู่ ทำไมถึงเรียกเมืองที่คนอาศัยอยู่ว่ากอรยะก็เนื่องจากว่า ผู้คนได้มา อาศัยอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน ซึ่งความเข้าใจคำว่ากอรยะในภาษาอาหรับ นั้น ไม่ได้ตรงกับความเข้าใจของ ความเข้าใจทั่วไปที่คนเข้าใจพอพูดถึงกอรยะเนี่ยคนจะเข้าใจว่าหมู่บ้าน แต่ในทางภาษาอาหรับนั้นซึ่งเป็นลุงอะตุลกุรอาน เป็นภาษาของอัลกุรอาน กอรยะตามความเข้าใจทั่วไปของคนทั่วไปนี่หมายถึงว่าเป็นหมู่บ้านเล็กๆส่วนเมืองใหญ่ก็จะเรียกมะดีนะห์ แต่ในภาษาของอัลกุรอานเนี่ยคำว่ากอรยะเนี่ย ไม่ได้มีความไม่มีการแบ่งแยกว่า เมืองนั้นจะเล็กเมืองนั้นจะใหญ่ก็คือ เขาจะเรียกกอรยะทั้งหมดจะเล็กจะใหญ่นี่คือภาษาอัลกุรอาน โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกเมืองมักกะฮ์ว่ากอรยะเช่นกัน เช่น พระองค์ได้กล่าวไว้ในอายะหนึ่งว่าวะกะอัยมินกอรยะตินฮิยะชัดดุกูวะมินกอรยะติกัลลตีอัครยัตกะ อะฮลักนาฮุมฟะลานาซิรละฮุม ซึ่งอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวว่ากี่มากน้อยแล้วที่ หมายถึงว่า เมืองต่างๆที่มีความอะไร ชาวเมืองเหล่านั้นที่มีความแข็งแรงมี พละกำลังมากกว่า เมืองที่พวกเขาได้ขับไล่เจ้าออกมานั้น เราได้ทำลายพวกเขาไปแล้วและก็พวกเขาก็ไม่มีใครช่วยเหลือ ซึ่งในอายะนี้อัลลอฮ์ใช้คำว่ากอรยะก็หมายถึงมักกะเหมือนกัน ฉะนั้นในภาษาของกุรอานคำว่ากอรยะก็คือหมายถึงเมือง ที่จะเป็นเมืองเล็กเมืองใหญ่แต่ความหมายของผู้คนทั่วไปที่เขาใช้กันก็คือกอรยะแปลว่าหมู่บ้านเล็กๆอะไรต่างๆแต่ ในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยถือว่า กอรยะก็คือหมายถึงเมืองนั่นเอง กอลูฮุตะอาลาฟะกุลูมินฮา คำดำรัสของอัลเลาะห์ ตะอาลาที่ฟะกุลูมินฮาพวกเจ้าจงบริโภคจากมันหมายถึงว่าสิ่งต่างๆ ที่ พบเจอหมายถึงว่าอัลเลาะห์ก็ได้ทำการอนุญาตให้รับประทาน สิ่งที่มีอยู่ในเมืองนั้นได้อย่าง ให้สุชิตุม ตามที่พวกท่านประสงค์ หมายถึงว่าจะไปตรงไหนจะส่วนไหนของเมืองที่เข้าไปแล้วจะอยู่ส่วนกลางส่วนล่างส่วนบน เราสามารถที่จะอัลเลาะห์บอกสามารถที่จะรับประทานได้ทุกอย่างด้วยความ สบายใจโดยที่ไม่มีใครมาขัดขวาง ใดๆหมายถึงมีความ อิสระเสรีในการที่จะ เลือกรับประทานอะไรก็ได้นี่คือความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อบันิอิสราเอล วะดะคุลุนบาบุนกอรยาอัลเลาะห์บอกจงเข้า ประตูเมือง เนื่องจากว่าเมืองต่างๆนี่ก็จะมีประตูเพื่อป้องกัน อะไรต่างๆเข้าไปในสภาพสุจดาทำการสุญูดคือนอบน้อมต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กอลูตะอาลาวะกูลูฮิตตะตุนไอกูลูฮาซิลกะลิมะฮิตตะ ยะฮติจอันนาซุนูบะนา อัลลอฮ์ใช้กล่าวคำว่าฮิตตะคำว่าฮิตตะนี่คือเป็นคำ ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วบอกให้พอเข้าเมืองนั้นแล้วให้กล่าวคำนี้ ก็คือเป็นการขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อขอแบบนี้อัลลอฮ์บอกว่า นักฟิลละกุมแล้วเราก็จะอภัยโทษให้แก่พวกเจ้า นี่คือคำสั่งที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้บันิอิสราเอลได้ เข้าไป ฉะนั้น คำว่า เมื่อเป็นเช่นนั้น คำว่าความต่างระหว่าง คอตีอะกับอัคตอ ซึ่ง คำว่าสมมติเราเจอคำว่าคอตีอะ คอตีอะคำว่าคอตีอะ มายัรตะกิบุลอินซานมินัลมะอาซีอัลอัมดีคำว่าคอตีอะ คือคอตีอะ คำว่าคอตีอะก็คือสิ่งที่เป็นบาปที่มนุษย์กระทำโดยเจตนา ส่วนสิ่งที่มนุษย์กระทำโดยไม่เจตนาก็เรียกความผิดพลาดนี่ก็เรียกอัคตอ นี่คือความต่าง วะลีซายุฟาริกุบัยนะมุคติ วะคอติ ฉะนั้นในคำสองคำนี้จะมีความแตกต่างสมมติเราเจอคำว่ามุคติวะคอติ มุคติอุนวะคอติอุน คำว่าคอติอุนก็คือคนที่ทำผิดที่ถูกตำหนิก็คือหมายถึงบุคคลที่เจตนาที่กระทำผิดส่วนคำว่ามุคติอูก็คือมะซูรส่วนคนที่คำว่ามุคติก็คือคนที่ ทำผิดโดย ผิดพลาด ไม่ได้เจตนาที่จะทำผิด กล่าวตะอาลาซะนะซีดสนอติซีดาอะลามักฟิเราะอัซซุนูบ คำว่าซะนะซีดก็คือเราจะเพิ่ม ให้แก่พวกเขาซึ่งการอภัยโทษ ในความผิดบาปอัลมุฮซินีน อัลลซียะกูมูบินอิห์ซาน ก็คือบุคคลที่ กระทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีกระทำสิ่งที่เป็นคุณธรรม อันอิห์ซานนออานี คำว่าทำดีเนี่ยมีสองอย่างก็คืออิห์ซานุนฟีอิบาดะติลลาห์ วะกัดฟัสซะเราะฮูรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิกอลิฮิ คำว่าทำดีหรือคุณธรรมเนี่ยก็คือ การทำดีในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยอัลลอฮ์ท่านรอซูลได้อธิบายคำว่าอิห์ซานว่าอันตะบุดัลลอฮ์กะอันนะกะตะรอฮูฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮูฟะอินนะฮูยะรอกะ ซึ่ง การทำดีในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์คือท่านนบีก็ขยายความอธิบายว่าก็คือ การที่ท่านเนี่ยทำการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์กะอันนะกะตะรอฮูเสมือนว่าท่านเนี่ยเห็นพระองค์ ฟะอินลัมตะกุนตะรอซึ่งถึงแม้ท่านเนี่ยจะไม่เห็นพระองค์ฟะอินนะฮูยารอกาแต่พระองค์นั้นทรงเห็นท่าน นี่คือความหมายของ การทำความดี ในการอิบาดะติลละห์ส่วนชนิดที่สองคำว่าทำความดีคืออิฮซานฟีมุอามาละตินคอน การทำความดีกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็คือการทุ่มเทเสียสละให้เพื่อนมนุษย์ของเราได้รับซึ่งสิ่งที่ดีงามและการระยับ ยับยั้งที่จะไม่ ทำสิ่งใดต่างๆที่ก่อให้เกิดอันตรายกับเพื่อนมนุษย์ ฉะนั้นบุคคลเราจะเป็นคนดีได้ก็ ต้องดีกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างก็คือทำการเคารพอิบาดะห์ต่อพระองค์และดีต่อเพื่อนมนุษย์ที่ใช้ชีวิตร่วมกับเรา นี่คือ ถือจะว่าคนนั้นเป็นคนดีถ้าเรา เป็นคนอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทำดีกับอัลลอฮ์อิบาดะห์ต่างๆแต่เรา ไม่ได้ทำดีกับเพื่อนมนุษย์ถือว่าเราก็ไม่ได้เป็นผู้ที่ประกอบคุณงามความดีได้แท้จริงเพราะอัลลอฮ์ ในบทบัญญัติอิสลามนั้น มีคำสั่งให้เราทำดี ในการอิบาดะห์ต่อในการเคารพภักดีต่อพระเจ้าที่สร้างเรามาและมีคำสั่งให้ เราทำดีกับเพื่อนมนุษย์ที่ใช้ชีวิตร่วมกับเราเช่นเดียวกัน กอลูตะอาลาฟะบัดดะลิลละซอละมู และบรรดาผู้ที่อาธรรมข้อได้เปลี่ยน ฟัคตารออัลลซีนะซอละมูมินฮุม อะลาวะจิตตับดีนวัลมุคาละฟะ กอลันฆอยรัลลซีกีละละฮุม อัลลอฮ์ใช้ให้พวกเขา กล่าวคำว่าฮิตตะเมื่อเข้าสู่ประตูเมือง ก็คือเมืองบัยตุลมักดิส เป็นคำพูดซึ่งแสดงออกซึ่งการ ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ในความผิดบาปแต่บรรดาผู้ที่อาธรรมในหมู่พวกเขาเนี่ย ได้ เปลี่ยนคำพูดที่อัลลอฮ์ใช้ให้กล่าวคำว่าฮิตตะเนี่ย เปลี่ยนเป็นคำว่าฮินตะ เปลี่ยนจากฮิตตะเป็นฮินตะ ซึ่งฮินตะนั้นแปลว่าข้าวสาลีข้าวสาลี นี่คือ แค่ประโยคง่ายๆที่อัลลอฮ์ใช้ให้พูดเป็นการอภัยโทษและก็ผลลัพธ์ พวกเขาจะได้รับการอภัยโทษอย่างมากมายแต่ด้วยกับ ความอาธรรมของบันิอิสราเอลความดื้อดึงของบันิอิสราเอลเนี่ยการดื้อต่อคำสั่งของพระเจ้าเนี่ย พวกเขาก็ยังกล้าที่จะเปลี่ยน คำว่าฮิตตอซึ่งความหมายของอภัยโทษต่ออัลลอฮ์เป็น ฮินตอ เป็น ข้าวสาลีก็คือเป็นตำ ล้อเล่นทำการเหยียดหยามเยาะเย้ยในคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กอลูฮุตะอาลาฟะอันซัลนา ฟาซะบะบียะด้วยกับ ทีนี้เราก็ได้ประทาน อะลัลลซีนะซอละมู ได้ประทานให้แก่บรรดาผู้ที่อาธรรม ริจซัม ริจก็คืออาซาบการลงโทษ มินัสสมาไอมินฟาวกิมกันฮิจารวัสสวาอิกวันบัร วัรริฮวังไกริยาวันมุรอดบิสมาฮุนะอัลอูลู ซึ่งอัลลอฮ์ได้ประทานลงมาให้แก่บรรดาผู้ที่อาธรรมก็คือ ริจซันการลงโทษตัวนี้ก็คือ เช่นมีก้อนหินตกลงมาสายฟ้า ความหนาวลม และก็ อื่นจากดังกล่าวที่เป็นการลงโทษในรูปแบบต่างๆซึ่งสมาตรงนี้ก็คืออูลุ แปลว่า เบื้องสูงก็คือลงมาจากที่สูงนั่นเอง ก็รู้แต่ละบีมากานุยับสุกูล สาเหตุที่อัลลอฮ์ต้องลงโทษพวกเขาให้เจอกับ การลงโทษหลากหลายรูปแบบนั้นก็เนื่องจากพวกเขานั้นเป็นผู้ที่กระทำความชั่ว กระทำความชั่วก็คือการออกจากการเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ได้ใช้อะไรให้แก่เขานั้นเขาก็ไม่ปฏิบัติตาม นั่นก็คือ สาเหตุที่พวกเขา ได้รับการลงโทษตรงนี้ ประโยชน์ที่เราได้รับจากอายะนี้ก็คือ อิสบาตุนกอลีลิลลาฮิอัซซะวะญัล อายะนี้ก็เป็นหนึ่งในหลักฐานเช่นเดียวกันที่มายืนยันถึง คำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงอัลลอฮ์นี่พูดเป็นเสียงที่ได้ยิน ซึ่งคนบางกลุ่มก็พยายามที่จะปฏิเสธ กาลามุลลอฮ์ปฏิเสธคำพูดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลักการต่อมาก็คือสัญญาของอัลลอฮ์ ด้วยกับการที่จะให้พวก เขาเข้าไป ถ้าพวกเขาเข้าไปเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะเปิดประตูให้แก่พวกเขาหมายถึงว่าอัลลอฮ์ก็จะให้พวกเขาได้ครอบครองเมืองนั้นให้ได้มี อำนาจในเมืองนั้น ประการที่สามก็คือ บานิอิสราเอลได้รับการอนุญาตให้บริโภค จากสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในเมืองนั้นที่พวกเขาได้พิชิต และก็ประการต่อมา จำเป็นที่ อัลลอฮ์จะช่วยเหลือ อัลลอฮ์จะช่วยเหลือกับบุคคลที่ช่วยเหลือพระองค์โดยที่พระองค์จะได้เปิดเมืองให้พวกเขาเข้าไปในลักษณะของความนอบน้อมและทำการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่พระองค์ว่าวัดคุลุนบาบะสุจญดาวะกูลูฮิตตะ ให้พวก เจ้าเนี่ยก้าวไปทางประตูหมายถึงประตูเมืองในสภาพในการ สุญูดขอบคุณต่ออัลลอฮ์และกล่าวคำว่าฮิตตะขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ คือหมายถึงว่า บุคคลที่ได้นอบน้อมบุคคล ที่เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์แล้วก็จะเปิด จำเป็นที่พระองค์จะช่วยเหลือและให้พวกเขาได้มีอำนาจ ในการปกครองต่างๆ เป็นการตำหนิบานีอิสราเอลและเป็นการต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ โดยที่ พวกเขาไม่ได้ เข้าไป ในประตูนั้นในสภาพที่ทำการสุญูดแต่พวกเขาเข้าไปในสภาพที่คลานเข้าไป ซึ่ง การกระทำเช่นนั้นถือว่าเป็นการตะกับบูต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการเหยียดหยาม เป็นการอธิบายถึงความ น่าเกลียดการกระทำที่น่าเกลียดในการเปลี่ยนแปลงบิดเบือนคำพูดไม่ว่าจะบิดเบือนคำพูดหรือว่าบิดเบือนความหมาย ฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็นบทเรียนว่า เราเวลาเราได้ยินอะไรมาหรือเราจะบอกกล่าวอะไร จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง บอกกล่าวใน สิ่งที่เราได้ยินมา และการต่อมาประโยชน์ที่ได้รับก็คือการต่อสู้ในหนทางของอัลเลาะห์จะพร้อมกับความนอบน้อมต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการขออภัยโทษนั้นจะเป็นสาเหตุที่จะให้ได้รับ การอภัยโทษ โดยที่พระองค์ได้กล่าวว่านักฟิลละกุมคอตอยากุม เราจะอภัยโทษในความผิดบาปของพวกเจ้าให้แก่พวกเจ้า และก็เป็นสาเหตุ เช่นเดียวกันที่อัลเลาะห์จะเพิ่มพูน ความดีงามให้กับเพิ่มพูนการอภัยโทษให้แก่ผู้ที่กระทำความดี ประการต่อมาก็คือแท้จริงความดีเนี่ย การทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีเนี่ยเป็นสาเหตุ ที่อัลเลาะห์จะให้มีการเพิ่มพูนให้แก่คนคนนั้น ไม่ว่าเป็นการทำความดีในการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ หรือว่าเป็นการทำความดี ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันฉะนั้นการทำความดีเนี่ย มันจะ เป็นสิ่งที่มาของการเพิ่มพูน ต่างๆ โดยที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัลลอฮุฟีเอานิลอับด มากานัลอับดฟีเอานิอาคี โดยที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลลอฮ์นั้นจะช่วยเหลือบ่าวของพระองค์ ตราบใดที่บ่าวของพระองค์ได้ช่วยเหลือพี่น้องของเขา นี่คือสิ่งที่ได้รับการตอบแทนในการกระทำ ฉะนั้นการทำความดีเนี่ยเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะความดีที่เราทำเนี่ยจะสูญเปล่า ทุกๆความดีที่เราทำเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทน อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนให้กับเราในความดีที่เราทำ ในอายะนี้ก็คืออธิบายถึงบทลงโทษของบรรดาผู้ที่อาธรรม โดยที่อัลลอฮ์ได้ ให้การลงโทษนั้นลงมาจากฟากฟ้า ตรงนี้ก็เป็นอีกประการประโยชน์อีกประการก็คือเป็นการชี้เห็นว่า อัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ผู้ทรงเกียรติผู้ทรง สูงส่งนั้นมีความยุติธรรมพระองค์จะไม่มีการ อาธรรมคนหนึ่งคนใดแต่ที่เกิดขึ้นนั้นความไม่ดีต่างๆที่เกิดกับมนุษย์นั้นเนื่องจากมนุษย์ เป็นผู้ที่อาธรรมตัวต่อตัวของพวกเขานั่นเอง ประโยชน์อีกประการก็คือเป็นการยืนยันถึงความชั่วการฝ่าฝืนของบุคคลนั้นก็คือการที่พวกเขานั้นออกจาก การเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ ฉะนั้นการที่เราไม่เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์นั้นคือจะเป็นสาเหตุให้เราเป็นคนชั่ว ซึ่งความชั่วที่ว่านั้นมีสองชนิดความชั่วที่กระทำแล้วทำให้ออกจากศาสนาก็คือ ความชั่วที่ทำแล้ว มันตรงข้ามกับความศรัทธานั่นเอง เหมือนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอัมมัลลซีนะฟัสกุฟะมะวาฮุมุนนาร สำหรับบรรดาผู้ที่ได้กระทำชั่วนั้น ที่พำนักของพวกเขาก็คือนรก ซึ่งความชั่วเหล่านี้ก็คือความชั่วที่ทำให้คนต้องออกจากศาสนานั่นเอง ส่วนความชั่วเล็กๆก็คือการทำสิ่งที่ เป็นบาปใหญ่แต่ว่าไม่ถึงขั้นที่จะ ทำให้คนเหล่านั้นออกจากศาสนา เช่นตัวอย่าง การนำข่าวคราวที่ ไม่มีข้อมูลไม่มีข้อเท็จจริงแล้วก็นำมาแพร่ถือว่าก็เป็นฟาซิกเป็นความชั่วแต่ การกระทำเหล่านี้ไม่ถึงขั้นที่จะออกจากศาสนา โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายาอัยยูฮะลซีนะอามานูอินจาอะกุมฟาซิกุนบินะบะอินฟะตะบัยยะนู โดยที่คำดำรัสของอัลลอฮฺตะอาลาว่าโอ้บรรดาผู้ที่ได้ศรัทธาหากคนชั่ว คนฟาซิกได้นำ ข่าวคราวใดๆมาบอกฟะตะบัยยะนูพวกเจ้าก็จง ให้มีความชัดเจนเสียก่อนก็คือมีการกรองมีการตรวจ ประโยชน์อีกประการก็คือเป็นการยืนยันถึงสาเหตุ หมายถึงว่าทุกการกระทำเวลาเราจะ ตอบแทนเวลาเราจะลงโทษจะอะไรเนี่ย ย่อมจะมีสาเหตุหนึ่งที่จะให้ได้รับการลงโทษและย่อมจะมีสาเหตุที่จะได้รับการตอบแทนฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเวลาจะเกิดขึ้นกับตัวของเรา ไม่ว่าเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีนั้น มันจะต้องมีสาเหตุมาก่อน นี่ก็คือบางส่วนของ ซูเราะฮฺบากอเราะฮฺในอายะที่58ถึง59สำหรับวันนี้ก็คงจะ พบปะพูดคุยกับพี่น้องไว้เพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมัยน์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์